เห็นสองคนเนี้ยนำพาเก็บความรู้ไว้
ใช่
เพราะว่าบางทีเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ว่าเขาจะทำยังไงต่อเขาจะตามทันอาจารย์เขาไหมถ้าเขาทันเราก็ได้
จริง
ใช่ไหมครับอ่าทีนี้ถ้าเขาไม่พูดเราพูดเลยไหมเมื่อไหร่จะพูดสักที
นะ
เอาหน่อยผมอยากเพราะว่าเขา
พูดเลยพูดเลย
ตอนนี้ผมใหญ่หมด
เป็นช่างผมอยากรู้
ไม่ครับอันนี้อาจารย์พูดดีกว่า
อ่าแต่ทีนี้ผมถาม
เพราะผม
เอาผมถาม
ไม่ค่อยจะเป็น
ผมถาม
รู้สึกยังไงกับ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 ผมวันแรก
ผู้ใหญ่ไปติดต่อมาเรียนไฟเบอร์กลาสรู้สึกยังไง
หนักใจไหม
ผู้ใหญ่ไปติดต่อไปเรียนไฟเบอร์กลาสรู้สึกยังไง
แค่อยากจะรู้แค่นั้นเองว่า
อยากรู้แล้วหนักใจเลยไหม
วิธีปฏิบัติแบบว่าผสมน้ำยา
ตอบยังไงว่า เออ
หนึ่ง
ต้องให้จากต้นเลยว่าตอบได้เลยแหละ
แล้วก็ผสมแบบพวก ของทุกอย่างที่
เออ
ต้นตอบได้
ทำเนี่ย
ครับ
มันยังไงเท่านั้นเองเพราะผมไม่เป็น
เริ่มต้นไม่ถูก
ครับ แล้วหลังจากที่เรามาลงมือทำกับอาจารย์เปรมแล้วเป็นไงครับ
พึงพอใจมากครับ
จะรู้สึกกับเทคนิคในการจดจำเป็นยังไงครับ ที่ผมป้อนให้
ก็
เทคนิคในการช่วยในการจดจำ
ดี ดีครับ
ดีหมายความว่า
ดีครับ โอเค
โอเคเนาะ
จำจำ
อ่าเขาอาจจะพูดเทคนิคไม่ไม่ถูกอะ
จำจำทุกตารางนิ้ว
ครับเขาจำนะคือเทคนิคที่ผมป้อนให้ก็คือเขาอยากพูดว่าอ่าผมช่วยให้
ทุกคำพูด
โอเค
จำง่าย
โอเคครับ ขอบขอบคุณมากตบมือให้ผู้ใหญ่ครับ
กลับไปบ้าน
อาเชิญ
เชิญครับ
เชิญเชิญ
น้องน้องมานี่เลยมานี่เลยเร็ว
เชิญมา เออ มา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 
เออมามาเดี๋ยวมา
ดีใจที่ได้มาเรียนครับ เพราะอยากเป็นอยากรู้อยากได้ความรู้ตรงนี้
น้อง ตอนแรกอะนะ
อ่านะใช่ใช่
แล้วหลังจากที่เรียนกับอาจารย์เปรมนะจนได้เห็นฝีมือของตัวเองแล้วรู้สึกยังไงครับ
ชอบ ก็พอใจ
พอใจฝีมือคนอื่นหรือพอใจฝีมือเรา
ทั้งหมดกันเลยครับ ความรวมแรงรวมใจกันทุกคนครับได้มาขนาดนี้ก็โอเคครับ
ขอบคุณมากตบมือให้ทุกคน
แล้วนี้อย่าเพิ่งนะผมจะสอบถามเรื่องหนึ่ง
อ่า เดี๋ยว
ผมจะสอบถามเรื่องหนึ่ง
ไหน ไหน
อ่าในการเรียนในการในการสื่อสารนะ ภาษาที่ต่อกันบางทีผมสอนนะเอ่อก็มองว่าความรู้สึกผมก็พยายามนะเอ่อบางทีเครียดไป รู้สึกเอ่อปลดปลดคลายกังวลบ้างไหมสำหรับวันสุดท้ายในการเคี่ยวเข็นต้องผมหรือตั้งแต่แรกมีบ้างไหมครับ ในช่วงวันที่สอง
ไม่
ไม่นะ
ครับปกติ
ปกตินะ
ครับผม ปกติการต้องคิดมาก
คือคือทุกคนจะมีพื้นฐานเองก่อนนะครับ
อืมไม่มีพื้นฐานกันเลย
หนาวเป็นหนาวหนาวเลย
พออาจารย์มาเริ่มลงมือปั๊บเนี่ยจะตาม
เออ
ตาม
อันนี้
จะ
ตูดติดๆเลย
ตามเลย
อันนี้สุดท้ายแล้วนะผมไม่ถามอีกแล้วคำถามสุดท้ายเลย
นะครับ
เพราะว่าผมอาจจะต้องประเมินอาจารย์เปรม.